โดนครับ สายวิ่งนะฮะ เดี๋ยวลองเช็คสายดูก่อน เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันคายเลยครับ เฮ้ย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 ตึงครับน่าจะอยู่นะฮะ สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งทริปนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่ บ่อตกปลาน้องเก่งนะครับนครปฐมนะครับผมก็ปกติบ่อนี้เขาจะเปิดเป็นทริปปลานิลนะครับผมวันนี้เขาปิดบ่อนะครับก็เลยขอเขา นะครับมาตีปลาช่อนนะครับมาลองดูนะครับลักษณะบ่อก็จะเป็นบ่อโล่งๆแบบนี้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมมี เหยื่อมาแนะนำนะครับผมก็จะเป็น ปลายางนะครับเพราะว่าหมายบ่อๆแบบนี้ก็ต้องใช้พวก ปลายางนะครับผมก็ส่วนมาก ผมจะเอาไปตีกระพงนะครับแต่วันนี้เราลองตีปลาช่อนดู นะครับผมก็จะเป็นปลายาง sniper แบบนี้นะครับผม นะครับมีหลากหลายสีเลยนะครับอันนี้ที่เอามาก็จะเป็น ขนาด5เซนนะครับน้ำหนัก4กรัม นะครับ ก็สีสดๆแจ่มๆกันเลยนะ ฮะมีหลายสีนะครับไม่เลือกนะครับ ของนพลก็เอาไปแล้วนะครับวันนี้มากับนพลนะฮะ มากับนพล นะฮะ ทำเหยื่อติดต้นมะพร้าวอีก <laughs> นะครับ ก็วันนี้มา2ท่านนะครับผม ก็วันนี้จะใช้2อย่างนะครับมีปลายางแบบนี้นะครับผม ก็ เกี่ยวเบ็ดเรียบร้อยนะครับผมเป็นปลายาง sniper คือราคามันไม่แพงด้วยนะครับอันนี้ซองหนึ่งผมซื้อมา75บาทนะครับ ก็เพื่อนๆสนใจนะครับมีหลายสีมากเลยนะครับก็ถ้าสนใจก็ลองเลือกหาเลือกซื้อตามร้านค้าแถวบ้านนะครับผมเพราะว่าเขาก็ส่งทั่วประเทศเหมือนกันนะฮะนี้นะครับมีตามร้านทั่วไปนะครับร้านตกปลานะครับผม <laughs> ราคายาไม่มีนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่มันจะมาใช้วันนี้ก็คือเป็นตกแบบเท็กซัสนะครับผมจะตกแบบ2อย่างนะเพราะว่าบางทีมันมีหมายรกๆเราก็จะตีเข้าไปนะครับก็จะเป็นปลายางตัวนี้ นะครับเป็น sniper ตัวนี้นะครับเป็นยางยืดๆเลย นะฮะอันนี้เหนียวเหนียวดีนะครับชอบนะครับส่วนมากเอาไปตีกระพงนะฮะเกี่ยวหัวจิกแล้วก็ตีนะครับแต่วันนี้เรามาตกแบบเท็กซัสก็ได้นะครับแล้วก็พวกสาย street อะไรพวกนี้ก็ ใช้ได้นะครับ มันจะเป็นยืดๆเหนียวๆเลยนะครับ แล้วราคาของเขาไม่แพงนะครับของ sniper นะครับ ก็เป็นของบริษัท PT Tackle นะครับ PT Tackle นะฮะ นี่นะฮะอันนี้เป็นตัว prototype นะฮะอันนี้เขาให้มาลองนะครับแต่ที่จัดจำหน่ายอยู่จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นซองกล่อง สวยๆแบบนี้นะฮะ ก็ซองหนึ่งก็ไม่แพงนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะฮะอันนี้ซื้อมาจำราคาไม่ได้แล้วนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวไปตามลุ้นดูกันวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าตอนแรกเขาบอกปิดบ่อแต่ว่า ฝั่งนู้นก็มีคนนั่งตกอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> เราก็เลยเลือกมาตกฝั่งนี้นะเราไม่อยากไปกวนเขา นะครับผม ก็ยังไงในวันนี้เดี๋ยวไปตามลุ้นดูกันว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อ แล้วก็ปลายาง sniper นะครับผมไปตามลุ้นดูกัน ครับผมก็สำหรับชุดเท็กซัสนะครับผมปลายางนะครับ sniper นะครับตัวนี้ นะครับผมจะใช้เป็นตัวเบ็ด 1O นะครับมันก็จะยาวนิดหน่อยนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวเบ็ดเบอร์1นะครับเบอร์1น่าจะ พอดีตัวเลย นะครับแล้วก็เป็นตะกั่ว3กรัม นะครับผม นี่นะฮะลักษณะเขาจะมีผ่าหลังให้ซ่อนคมเบ็ดด้วยนะครับถ้าเป็นหัวจิกก็จะโอเคนะครับ ผ่าหลังผ่าท้องเลยนะครับ เราก็เลือกเกี่ยวได้แล้วแต่ตามที่เราถนัดเลย นะครับก็เดี๋ยวไปตามลุ้นดูกันนะครับ แล้วพลโดนแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่ด้วย นี่ครับแต้มแรกนะพลมาแล้วครับ อุ้ย ปลายาง sniper นะครับวันนี้ นะฮะสีเขียว ว้าว ได้เล่นครับได้เล่น หูใหญ่ด้วยอ่ะ ใหญ่เลยอ่ะ ยกขึ้นมาเลยฮะทุกคน ทางไหนก็ได้ฮะ บึ๊บ นพลลอดแห้วไปแล้วนะฮะ เรายังไม่ทันได้เอาเหยื่อลงน้ำเลยนะพลโดนแล้ว ตรงนี้มันค่อนข้างรกนะฮะผมเลย ลองตีเลาะๆดูนะฮะ เผื่อมันจะซุกอยู่ตามหญ้าตามอะไรเงี้ยนะ ถ้าเป็นกระดี่ยางมันตีไม่ได้นะฮะ แถวนี้ลูกปลามันเยอะนะผมก็กะว่าไอ้ช่อนมันน่าจะมาซุกๆอยู่ ฮะ ก็เท็กซัสมันไม่ยอมกินนะฮะอันนี้ลองมาใช้เป็นกระดี่ยางนะฮะ action ดีเลยนะฮะ action โอ้โหใช้ได้เลยผิวดีนะฮะ แล้วราคาไม่แพงนะครับอันนี้ตีย้อนลมนะครับโอ้โห เซ็งนะฮะ ฝั่งโน้นเขามีคนตกอยู่นะฮะแล้ว ปลายางผมซื้อมาตัวเล็กไปหน่อย นะฮะตอนนี้ก็ ยกเอาเหมือนตกกระพงอะเหมือนเคาะกระดี่กระพงเลย นะฮะ ปลามันมีขึ้นเยอะนะฮะแต่ว่ามันไม่ค่อยเอานะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะ แต่ลูกปลาคือลูกเหยื่อคือมันเยอะนะฮะ <laughs> ก็ยากหน่อยเนี่ยมันขึ้นอีกนะฮะ ขึ้นบ่อยนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อย กิน เนี่ยหรือว่าเราตีไม่เจอเองก็ไม่รู้นะ action ดีอะไรดีหมดนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเอานะ <laughs> ก็นะพลรอดแห้วแล้วนะฮะก็เดี๋ยว ก็ ลองเคาะเจ๊กยกอะไรไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้ามันเจอมันก็น่าจะเอานะ <laughs> จริงๆอยากจะไปเลาะชายปือฝั่งนู้นมากเลยแต่นะเขานั่งตกปลาอยู่นะฮะ ก็ไปไม่ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อนะฮะว่าจะมีวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับผม กัดข้างหน้าแล้วเพื่อนๆ นี่ฮะ โอ้เปิดกล้องไม่ทันครับกลัวหลุดนะฮะ ขอวัดขึ้นมาก่อนนะฮะโอ้กลัวหลุดนะเมื่อกี้ ฮะ นะครับปลายาง sniper นะครับผม นี่นะครับผม แต้มแรกมาแล้วนะครับปลายาง sniper นะครับประมาณสัก3 ขีด 4 ขีดได้นะฮะ นี่ นะครับ แต้มแรกของเรามานะครับโอ้โห ตีตื้ออยู่นานนะครับตรงนี้ นะฮะเห็นมันขึ้นอยู่นานแล้วนะฮะ มากัดเอาข้างหน้าเลยนะครับก็เปิดกล้องไม่ทัน นะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมปลายาง sniper นะครับผมสุดยอดเลยครับ แล้วครับผมเพื่อนๆครับ <laughs> ปลายาง sniper นะครับ แจ๋วเลยครับผม โอ้ นี่ โอ้ยรุดครับ โอเค โอ้ ตัวนี้ไซส์มันไซส์อยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวช้อนขึ้นมาก่อนนะครับผม นี่ครับผลงานแต้มที่2ครับตัวสวยนะครับ ผลงานเจ้ากบปลายาง sniper นะครับโอ้โห ตีจนเหนื่อยครับวันนี้ นะฮะแต้มที่2มานะครับผมก็จะโดนตีเหนื่อยเลยฮะ เปลี่ยนไม่รู้เปลี่ยนกี่สีแล้ววันนี้ หาตัวยากครับตัวมีขึ้นนะตัวไม่กัด นะฮะ โหตัวนี้ก็แต้มพอใช้ได้เลยนะครับแต้มที่2ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกบยางสไนเอ้ยปลายาง sniper นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ น่าจะบ่ายโมงกว่าแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะฮะ ก็เปลี่ยนจนกิ๊บแทบจะง้างนะฮะเปลี่ยนทุกสีนะครับผมก็เท็กซัส เจ้าปลายางนี่บ้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น ไอ้เจ้า sniper ตัว ที่เป็นกระดี่ยางนะครับ ก็เปลี่ยนวนไปวนมาอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าปลาเนี่ยมันขึ้นมันมีตัวขึ้นนะครับขึ้นแบบขึ้นทีเลย นะฮะแต่ทีนี้ว่ามันไม่กินนะครับหรือว่าเราตีไม่เจอตัวมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็พยายามตื้อเอาเรื่อยๆนะครับผม ก็ เมื่อกี้ น้าแอ๊กเขาก็ เอาปลาใหม่มาปล่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาจะเปิดเป็นทริปนะครับตกปลานิลปลา ยี่สกอะไรพวกนี้นะครับเห็นเขาบอกว่ารอบนี้ปลานิลมาน้อยนะครับมีทั้งยี่สก ปลาจีนปลานิลปลาตะเพียน นะครับก็เขาเปิดตก อาทิตย์หน้านะครับวันที่6นะครับมันก็ไอปลาที่มันลงใหม่ก็น็อกน้ำนะ <laughs> มันนี่นะว่ายวนไปวนมาอยู่แถวนี้นะครับ มีปลาคาร์ฟด้วย2ตัวปลาคาร์ฟใหญ่นะครับตัวประมาณ4 โลกว่านะฮะมันก็ว่ายวนไปวนมาอยู่แถวนี้ นะครับ ก็พยายามตื้อกันต่อไปนะครับวันนี้ก็กะว่าตกยันเย็นเลยนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะกินตอนไหนช่วงเวลาไหนแต่ว่าช่วงเช้ากับช่วงเย็นน่ะมันน่าจะกัดดี นะครับทีนี้ว่าช่วงเช้าเรามาไม่ทันนะครับเรามาสายนะครับประมาณเกือบ10 โมงแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อนะครับก็ตีเอา เรื่อยๆตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ดูว่ามันจะกินตอนไหนนะฮะเดี๋ยวมันไปเจอตัวมันก็กินเองนะฮะ <laughs> เพราะว่า action เหยื่อผม นี่เลยนะให้เลยว่าเหยื่อ action ดีมากนะครับผิวมากๆเลย นะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอา เหยื่อ เจ้าปลายาง sniper ตัวยาวๆนะครับไปตี street ดู นะครับเจ้าตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวจะไปลองตี street ดูเกี่ยวแบบเท็กซัสนะครับ ลองตี street ปลาคลองดูนะครับ นี่ครับ ใช้ได้เลยนะครับ ส่วนมากผมจะไปตีกระพงนะครับแต่ทีนี้ว่าช่วงนี้ กระพงมันก็ ไม่มีที่ดีๆฮะที่ดีๆก็แพงนะครับตอนนี้สู้ไม่ไหวนะครับผมเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะ ก็เลยมาหาตีปลาช่อนเนี่ยครับ100-200เนี่ยพอรับไหวนะครับแล้วก็เป็นปลาธรรมชาติเนี่ยขึ้นจิบอีกฮะ <laughs> มีจิบเรื่อยๆเลยนะฮะแต่มันไม่เอาผมก็ไม่รู้ว่าอะไรทำไมเหมือนกันนะ มันไม่ค่อยกัดนะครับน่าจะเขาเปิดทุกวันอ่ะคนมันน่าจะกวนเยอะนะครับ การนี้ก็เป็นปัญหาระดับหนึ่งก็คือปลามันเคี่ยวนะครับ ประกอบชุดเท็กซัส rig เลย นะครับเดี๋ยวลองดูบ้างนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าปลายาง อันนั้นเราก็ได้มาหลายเราได้มา2ตัวนะครับไม่ได้หลายตัวได้2ตัวนภพลได้ยังแต้มเดียวอยู่ นะครับเดี๋ยวให้มาลองตีเท็กซัสดูจะเอาให้โดนนะครับเพราะมันขึ้นตรงนี้เยอะนะฮะมันขึ้นหลายตัว นะฮะแต่ตี <laughs> แล้วไม่ค่อยกัดนะฮะก็เดี๋ยวจะลอง ตื้อๆดูเอาผลงานจากเท็กซัสให้เพื่อนๆดูกันบ้างนะฮะว่าให้ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมดูนะครับเพื่อนครับโดนนะครับโดนครับ สายวิ่งนะฮะ หยุดนะหยุด ไม่รู้หยุดคายหรือหยุดขย้ำนะ เดี๋ยวลองวัดดูนะ อุ้ยปล่อยครับ ไอ้เหี้ยมันคายหาเอ้ย น่าจะกัดครับเพื่อนๆเมื่อกี้ ฮะเดี๋ยวลองเช็คสายดูก่อน โอ้ย โอ้ยโดนครับผม เท็กซัสโอ้ยหลุด ว้าย โอ้ยฟองฟอดแล้วเพื่อน นู่น โอ้ย หลุดครับ ไปครับสายวิ่งครับสายวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันคายเลยครับ โอ้ยคายจริงๆด้วยอ่ะ เสียดาย มันวิ่ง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 เลย <laughs> โอ้ยวันนี้สงสัยเราจะไม่ได้ปลาเนี่ย <laughs> กัดทีที่3แล้วนะเนี่ยกัดแล้วก็คายนะฮะ สงสัยมันไปโดนไอ้ โดนเงี้ยงเนี่ยนะฮะ คือถ้าวัดเร็วไป <coughs> ยังขย้ำไม่เต็ม พอช้าไป มันคายอีกครับ เอาใจมันยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ฮะ วิ่งออกซ้าย เห็นป่ะเนี่ยสายมาซ้ายหน่อยป่ะ เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย วัดให้จัง วัดให้จังไอ้เหี้ย
วัดว่าวนะ
นี่ไงอยู่เว้ย เอาจนได้ครับผม
นึกว่าเซ็ตฮุกไม่ดี
เซตฮุกเหมือนจะวืดนะเมื่อกี้นะ
วัดแล้วมันเบาๆ
วัดแล้วมันเบานะเมื่อกี้ นะฮะ ในที่สุดนะเราก็ไอ้นี่นะเท็กซัสเราเอาจนโดนจนได้นะ ตอนแรกนึกว่าคายนะเห็นน้ำพลบอกไม่เห็นฟองนะนึกว่าคายไปแล้วนะฮะ เย้ เย้เท็กซัสตัวแรกมาแล้วเว้ย โอ้ใช้ได้เลย นะฮะ
เอ็กซ์
เท็กซัสริกนะฮะ
ร้อน
นี่ เต็มคอนะครับเต็มคอไปเลย นะฮะ ปลายาง sniper นะฮะโหเนี่ยเห็นมันขึ้นนะ ขึ้นอยู่นานเลย นะฮะตีตื้อพอจะเอา โอเค โอ้ในสุดก็สำเร็จนะใช้สวยด้วย นะเมื่อกี้มันกินมิดคอนะฮะ นี่ ยังไม่ขาดนะฮะใช้ได้งานได้ต่อ นะฮะยางเหนียวมากนะใช้ได้เลย นะครับ นี่เหมาะไป street เลยนะพลนะ street เท็กซัสคลองแล้วเนี่ย street ปลาคลองอะนะ
หัวความเหนียวเบา
นี่สายเป็นขุยแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะเมื่อกี้กินมิดอย่างงี้ นะให้นพลคีบออกมานะ <laughs> มิดคอเลยเมื่อกี้เดี๋ยวตัดต่อใหม่ก่อน เพื่อนๆฮะเหมือนจะโดนอีกแล้วนะฮะ แต่สายไม่วิ่งครับ เดี๋ยวขอเช็ค ก่อนนะฮะ ว่าหลุดไปยัง ขอเช็คก่อนนะฮะ โอ้ย ตึงครับน่าจะอยู่นะฮะ โอ้ย คาย ครับเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อกี้เช็คแล้วมันตึกๆไปนะฮะ ว่า เสียใจ <laughs> นี่กัดจนเหยื่อนะฮะถ้านะดูนี่ลายพลอยทั้งตัวนะครับ นะฮะยังใช้ได้ <laughs> ดีอยู่นะครับ ดูสะท้อนจากแสงแดดไม่รู้ว่านานาเห็นไหมฮะ ปลากัดจนลายทั้งตัวนะครับวัดติดตัวเดียวนะครับที่เหลือวัดไม่ติดเลย <laughs> อ่อนนะครับอ่อนซ้อม <laughs> เดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อนะครับ โอ้โห นั่นนะตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า กัดหลุดไปทีที่4หรือเปล่านะฮะน่าจะ4นะฮะ กัดแล้วมันคายนะครับ ก็ กว่าจะหากว่าจะจับจังหวะถูกว่าเอ้มัน กินจังหวะไหนนะครับกอยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเทคนิคที่ผมใช้เลยนะครับ ผมจะกระดกกระดกเนี้ย2ทีนะฮะแล้วก็ปล่อยกระดกกระดก นะฮะ เนี่ยกระดกกระดก2ทีแล้วเก็บสายนะครับกระดกกระดกเงี้ย2ที แล้วปล่อยทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะฮะกระดกกระดกนะฮะ กระดึกกระดึกเงี้ยนะฮะไม่ต้องกอไม่ต้องยกสูงนะฮะแค่กระตึกกระตึกเงี้ยนะครับก็คือให้ลูกปัดมัน เคาะกับตัวตะกั่วนะครับกึกกึกนะฮะ ปลามันก็อาจจะน่าจะสนใจได้ดีนะเพราะว่า เราเคาะแบบเนี้ย นะฮะมันกัด4ทีแล้วนะฮะกัด5ทีได้ตัวเดียวนะครับอีก4ทีวัดวืดนะฮะคายทิ้งนะฮะ ก็ถือว่า action นี้ ก็ปลากัดดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อนะฮะ กัดทั้งหน้าแล้วกัดทั้งหน้าแล้ว สายวิ่งไปแล้วสายวิ่งไปแล้ว นะฮะ ดูครับ ปิดกล้องมาแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวถ้ามันหยุดเดี๋ยวเราจะสับเลยนะ ฮะ ไม่อุ้ย อะไรอะเนี่ย โอ้โหครับไปฟองฟอดเลยฮะ โอ้ย วัดไม่ติดอีกแล้วอ่ะ แต่ปากเหยื่อฉีกไปเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ แก้ ทำให้นานาดูนะครับว่าถ้าปากเนี่ยเหยื่อมันฉีกอย่างนี้นะครับมี สองวิธีที่ผมใช้เลยก็คือถ้าวิธีแรกก็คือผมจะเอาไฟลนนะครับ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราใช้ ทางนี้ใช่ไหมครับ เราก็กลับหัวมัน นะครับเมื่อกี้ปากมันแตกด้านล่างเราก็ เปลี่ยนนะครับ เราเกี่ยวกับด้านนะครับเกี่ยวกับด้าน นะครับ นี่พลิกปุ๊บ นะครับแล้วก็วัด นะฮะก็เกี่ยวย้อนขึ้นไป นะครับ ปุ๊บ โอเคเนี่ยครับเขาผ่าหลังมาให้ซ่อนคมเบ็ดได้ด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ นี่ก็ถือว่าใช้งานได้ต่อนะครับ เนี่ยฮะ ปลากัดจนเละหมดแล้วนะครับยังใช้งานได้อยู่เลย น่าถือว่าคุ้มนะครับถ้าสมมติว่าเราได้ตัวต่อตัวนี่คือ โอ้โห 5-6 ตัวนะครับเพราะว่ามันกัดไป เราวัดหลุดไป5ทีแล้ว ได้มาตัวเดียวนะครับ ดูดิ กัดทั้งหน้าเลยฮะ อยู่หรือเปล่า เอ้ยอยู่ครับผมอยู่ <laughs> กัดทั้งหน้าเลยครับไปฟองผู้เลย ฮะ โหสงสัยแป๊บเดียวนะฮะนี้ โหตามมากัดทั้งหน้าเลยฮะนี้ มีไซครับมีไซ <laughs> โอ้ ไม่ธรรมดาแล้ว โอ้โหตัวนี้ใหญ่เลยครับมีไซส์เลย นะครับ โอ้โห เอาแล้วเรานะฮะ มาจับจุดได้นะครับว่ามัน เดินเหยื่อยังไงนะ เริ่มมีไซส์เลย นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวไป ประจำจุดเรากัน นะฮะ โอ้ นะ ปลายาง sniper นะฮะโอ้ ตกแบบเท็กซัสนะฮะ ไม่ผิดหวังครับผม งานย้ายไปตกตรงที่ร่มๆหน่อยเดียวนะฮะ โดนเข้าไปเต็มๆนะครับ โอ้โห สุดยอดครับผม แต้มสวยนะฮะทะลุ ขอบแข็งเลยทะลุเบ้าตาเลยนะฮะ ปลายาง sniper นะครับ สุดยอดเลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปนะครับ ว้าว นะเพื่อนๆดูฮะ นี่ เพิ่งจะโดนปลามานะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ <laughs> ยังใช้ได้อยู่ นะครับ นี่ นะฮะเหมือนเดิมแล้วนะฮะตกปลาได้ต่อ นะ <laughs> ดูสภาพนะฮะเหยื่อเยินมากนะครับหัวตรงหัวแตกเลยนะ ก็ยังใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ไปลุยกันต่อนะครับ โอ้โหเมื่อกี้มันกัดมันตามมากัดข้างหน้านะกำลังจะยกเหยื่อเลย นะครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ สองครับผมนพล ตามที่สองนพลมาแล้ว นะฮะ ตามไปดูก่อนนะฮะ <laughs> นพลตามที่สองครับผมนี่ โอ้ใสสวยเหมือนกันนะใช้ได้เลยนะฮะ มาเอ้า โอ้โห จะขึ้นฝั่งอยู่แล้วนะฮะ
โอ้โห
เสียใจไหมล่ะ โอ
หลุดทั้งวัน
้ หลุดอีกตัวงั้นนะฮะนพลนะฮะ นึกว่าเราจะ หลุดอยู่แค่คนเดียวนะ <laughs> นพลทำหลุดเฉยเลยอ่ะตัวสวยด้วย
สู้
นะฮะ โอ้ยยังมีเวลาอยู่อีกนิดหน่อยนะฮะ5 โมงแล้ว
สู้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 
นะฮะ เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อ นะฮะ
อย่างนี้รีบกอเก็บกอเก็บไปดีกว่า ไม่น่าไปเยอะเล่นเลย
เมื่อกี้ไอ้ตัวหมาเราก็ขาดไปก็ยังไม่โดนไง ตามลุ้นกันต่อนะฮะ สายวิ่งครับสายวิ่ง ฮะมันหยุดแล้ว นะครับเดี๋ยวซับเลย โอ้ยหลุดครับผม โอ้ย หลุดอีกแล้ว หน้าฟองน้ำไปเป็นปื้นเลยนะ นพลนะฮะก่อนกลับบ้านไปโดนตัวเบิ่มๆเลยนะฮะ
ตัวน่าจะไซส์เดิม
โอ้โห หิ้วมาแต่ไกลเลยนะฮะตัวปิดท้ายนะฮะตัวนี้ ตัวสวยเลย
เต็ม ขอบปากด้วย
นะฮะ โอ้โหอย่างหมาเดินมาจากฝั่งนู้นนะฮะเดินมาให้เราดู <laughs> มาเยาะเย้ยเรานะฮะตัวสวยเลย นะฮะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ ครับผมก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้หมดเวลานะครับฟ้ามืดเลยนะฮะแสงสุดท้ายพอดีนะครับ ก็ไม่รู้จะมีแสงหรือเปล่านะครับผม ก็วันนี้นะฮะ4แต้มนะครับผมนพล2แต้มนะครับนพลอยู่ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อย กลับไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามืดแล้วนะครับแมลงลงแล้วฮะตอนนี้ นะครับ ผมสำหรับวันนี้ นะครับ ก็จาก เหยื่อ sniper นี่นะครับผมก็ได้จาก sniper ตัวเนี้ยไซโคนเนี่ยสองแต้มนะครับผม แล้วก็ได้จากการตกเท็กซัสนะครับปลายางเหมือนกันครับปลายาง sniper อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นป้ายไว้ให้แล้วกันนะฮะก็ได้จากปลายางเนี่ย2แต้มนะครับผมไอ้กัดหลุดนี่โอ้โหหลายแต้มนะครับ วัดไม่ติดบ้างกัดคายบ้างอะไรนะ ก็บ่อค่อนข้างเคี่ยวนะครับ ก็เป็นบ่อปลาน้องเก่งนะครับผมปลาช่อนนี่ เยอะมากนะฮะเยอะมากแต่ว่ากัดระแวงนะเพราะว่าเขาเปิดทุกวันนะครับ คนก็มาตกปลาทุกวัน นะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผม ก็เจ้า ปลาย่าง sniper นะครับผมถ้าสนใจก็ หาซื้อได้ตามร้านตกปลานะครับ ใกล้ๆบ้านคุณนะครับผมก็ แพ็คหนึ่งนะครับ อันเนี้ย75 บาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็อันเนี้ยไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะครับเดี๋ยวขึ้นป้ายขึ้นราคาให้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับสองอย่างนี้นะฮะวันนี้ใช้แค่2อย่างนี้นะครับ ไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ไงทริปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเราเจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.